สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS-Trend line นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูนะครับตัวอย่างการเทรดทำกำไรในตลาด ไอ คิว Option นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ในหัวข้อของ สิบ นาทีรู้ทุกเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบาย อย่างละเอียดนะครับ และ จะให้ทุกคนเห็นมุมมองในการวิเคราะห์ของเทคนิค Sniper Shot นะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ มีทางแพ้ทางชนะนะครับ มีทางแพ้ทางชนะ จะได้ให้ทุกคนเนี่ยเห็นมุมมองอะไรที่มัน แตกต่างกันบ้างนะครับ อ่า โอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือ การวิเคราะห์แนวราคานะครับ แนวราคา คือเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยนะขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ จนถึง จุดสูงสุดเลยนะครับ จุดสูงสุดเลยตรงนี้นะ นี่เห็นไหม ราคาเนี่ยอยู่ตรงจุดยอดพอดีเลยนะครับ ผมจะต้องทำการวัดราคาก่อนว่าราคาตรงนี้เนี่ยมันสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ มันสูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าราคามันสูงเกินไปแน่นอนครับ แรงขายต้องเข้ามาแน่นอนนะ เราไปดูกันก่อนนะครับ อ่า ดูต่อไปนะครับ อ่า เราได้ระดับราคาแล้วนะครับ อ่า สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือตี แนวก่อนนะครับ ตีแนวก่อน นะ อ่า ครับผม อันดับที่สองนะครับ ที่ผมจะทำต่อไปก็คือว่าเราจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นตรงแนวนี้บ้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมได้พูดก่อนหน้าไปเนี่ยนะครับ ว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้นะ จะมีแรงขายเข้ามาใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาเนี่ยสูงเกินไปนะครับ และตรงนี้เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงว่า มีแรงขายเข้ามาแล้วนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ แท่งแดงตรงนี้นะครับ ตรงโซนราคาที่เราคาดคะเนว่าจะมีแรงขายเนี่ยเทเข้ามานะครับ แรงขายเทเข้ามานะ และดูเวลาครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดเวลาซื้อแล้วนะครับ ใกล้จะหมดเวลาซื้อแล้วนะครับ อ่า เราจะทำการ ซื้อตรงตำแหน่งนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันมีได้หลายปัจจัยนะครับ การที่เรากดเข้าเนี่ยปุ๊บมันอาจจะไม่ลงแท่งนี้นะครับ เราต้องเราต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับ เราต้องเผื่อไว้ก่อน มันอาจจะไม่ลงแท่งนี้ หรือว่ามันอาจจะลงแท่งนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ คือเราต้องสังเกตพฤติกรรมของการกระชากของแท่งเทียนผสมนะครับ การกระชากของแท่งเทียนหรือว่าการปฏิเสธของแท่งเทียนนั่นเองนะครับ เราจะเอามาผสมตรงเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้มีการสัญญาณของการ reject นะครับ สัญญาณของการ reject ผมเลยเข้าตรงแท่งนี้เลยนะครับ อ่า ผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็น time frame สามสิบ วินะครับ สามสิบ วิ คิดว่าน่าจะ อ่า ลงนะครับ ภายในแท่งถัดไปนี้แน่นอนนะครับ อ่า เราดูราคามันทะลุไปเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ทะลุโซนบนนะครับ หรือว่าแนวราคา ข้างบนสุดนะครับ อ่า โอเคนะครับอ่าตามที่เราคาดการณ์ไว้เลยครับ ว่าตรงจุดนี้เนี่ยคือการสะสมของแรงขายจริงๆนะครับตรงโซนนี้คือการสะสมของแรงขายจริงๆนะครับ แล้ว เราก็จะชนะนะครับอันนี้เนี่ยคือการวิเคราะห์ของเรานะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ของผมนะ โอเคต่อไปนะครับเราจะไปดูออเดอร์ถัดไปกันเลยนะครับ อ่าตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง อ่ามานะครับอ่า จุดนี้นะครับอ่าผมขออธิบายก่อน ตรงนี้เนี่ย มือใหม่เนี่ยอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือจังหวะของแนวทับซ้อนนะครับนี่ตรงนี้นะครับแนวทับซ้อน อ่าตรงนี้ มันมีหลายแนวมากซ้อนกันอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหม ว่ามันมีประมาณสองแนวได้นะครับมีประมาณสองแนวอ่ะผมจะแยกสีดีกว่าเนาะให้มันเห็นชัดๆนะครับเป็นโซนราคาตรงนี้นะครับอ่า เป็นโซนสีเหลืองกับสีแดงนะครับ โซนที่มันลงมาถึงสีแดงเนี่ยนะครับมันเกิดการดีดดีดขึ้นไปนะครับนะตรงนี้นะครับตรงนี้คือการดีดขึ้นไปนะ สิ่งที่ผมเห็นนะครับคือการเทขายณตำแหน่งนี้นะครับการเทขายณตำแหน่งนี้ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรงละนะครับคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีความสำคัญแหละนะ ลงมาแรงปุ๊บเหมือนกับเราวิ่ง speed นะครับวิ่ง speed ด้วยความเร็วที่ สูงเกินไปนะครับวิ่ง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 นะครับเราก็ต้องพักใช่ไหมครับกราฟก็เหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่ามันวิ่งลงมาแรงแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาส ขึ้นกลับไปแรงนะครับ นะมันก็มีโอกาสขึ้นกลับไปแรงนะครับสิ่งที่ผมคาดการไว้เนี่ยนะครับคือแท่งนี้เนี่ย มันตรงตาม pattern ทุกอย่างเลยนะครับก็คือว่าแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งแข็งแรงนะครับมันมีโอกาสที่จะส่งกราฟต่อขึ้นไป ในลักษณะนี้นะครับและแนวสีเหลืองๆนี้เห็นไหมครับทุกคน มันคือราคาที่ ส่งกราฟขึ้นไปได้เราสังเกตจากแท่งนี้นะครับเราสังเกตจากแท่งนี้นะครับสังเกตจากแท่งนี้นะ เมื่อถึงแนวระดับนี้เนี่ยมันมีแรงซื้ออยู่นะครับมีแรงซื้ออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับและตรงนี้เนี่ยนะกราฟเนี่ยลงมาสัมผัสนี้เนี่ยมีก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้ผลเลยนะครับได้ผลเลยก็คือว่ามันตรงตรงทุกอย่างเลยอันนี้เนี่ยมีการสะสมของแรงซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นแท่งที่บ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีแรงซื้ออยู่ในอดีตนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้เนี่ยคือแท่งที่ ตรงนี้นะครับคือแท่งที่ มีแรงซื้อเข้าจำนวนมากนะครับแท่งนี้บ่งบอกมีแรงซื้อเข้าจำนวนมากแท่งต่อไปมีโอกาสขึ้นต่อ กราฟบอกเราแบบนี้นะครับผมก็คิดเหมือนกันนะครับผมก็คิดเหมือนกันอ่ะผมเลยกดขึ้นนะครับณตำแหน่งนี้ ทุกคนไปดูผลลัพธ์ครับว่าผมจะวินหรือเปล่าในออเดอร์แบบนี้นะครับ อ่ามีการ reject นะครับมีการ reject ตรงข้างบนนี้นะครับ อ่า มีการ reject ตรงข้างบนนี้ อ่า อ้าวเห็นไหมครับ ตกใจไหม กราฟเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ดีดกลับลงมานะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ขยับพยายามขยับแนวลงมานะครับผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปได้ ตอนช่วงท้ายๆนะครับตอนช่วงท้ายๆนะ อ่าเรามาดูชัดๆนะครับ อ่าเห็นไหม การวิเคราะห์ของเราเนี่ย กับสิ่งที่กราฟบอกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางเดียวกันหมดนะครับแต่ออเดอร์นี้เราแพ้นะครับ อ่าเรามาดูย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่ผมจะกดนะครับ อ่าผมขอย้อนกลับไปนะครับ อ่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดการ reject นะครับ อ่า ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ยอดสองยอดนี้ นะครับ ระดับราคาตรงระดับราคาตรงนี้เนี่ยนะครับเราเห็นไหมว่ามีแท่งสองแท่งนี้ไปสัมผัสปุ๊บแล้วก็เกิดการดีดดีดลงมาค่อนข้างแรงเลยตรงแท่งสองแท่งนี้ นะครับ เห็นไหม อ่า เราผมไม่ได้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ราคาตัวนี้เนี่ยขึ้นไปถึงระดับตรงนี้ นะครับเนี่ยขึ้นไปถึงราคาตรงนี้ระดับสีเหลืองของผมเนี่ยนะครับ แล้วเกิดการดีเจกลับ ตัวนี้เนี่ยบ่งบอกว่าแรงขายเนี่ยมันมันเข้านะครับ อ่า การเล่นตรงแนวทับซ้อนเนี่ยก็จะมีความยากตรงนี้แหละนะครับถ้าสมมุติว่าเรามองไม่ละเอียดนะครับเราก็มีโอกาสแพ้ได้นะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็น เราซื้อ ประสบการณ์ละกันนะครับ ออเดอร์แบบนี้เราไม่ค่อยได้เจอนะอ่ามาดูตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สามนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ อ่า ตัวอย่างที่สามเนี่ยมันต่อมาจากออเดอร์แรกนะครับมันต่อมาจากออเดอร์แรกก็คือแนวที่ผมตีไว้ตอนแรกนั่นเองนะครับตีไว้ตอนแรกนั่นเองอ่า มีลักษณะคล้ายๆกับอันที่สองเลยนะครับ pattern คล้ายๆกันอ่านี่ ตัวนี้นะครับมีการสะสม เป็นแนวครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นการกระโดดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับกระโดดขึ้นอย่างรุนแรง และตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจะ ย่อตัวแล้วนะครับย่อตัวแล้วสังเกตดูแท่งนี้นะครับมีการเทขาย นะครับมีการเทขาย จำนวนมากนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งต่อไปเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ลงต่อ อ่า ตามสูตรนะครับตามสูตร นี่ ผมรอจังหวะให้มันย่อขึ้นขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะอยากได้ราคาดีๆนะครับอยากได้ราคาดีๆนะครับใจจริงเนี่ยอยากได้ตรงข้างบนนี้นะครับ อยากได้ตรงข้างบนนี้ก็คือว่าตรงแนวข้างบนนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะ ชนะมากกว่านะครับ อ่าแต่ก็ รีบไปหน่อยนะครับ รีบไปหน่อย แต่คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการสะสมของแรงขายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเทขายอย่างรุนแรงนะครับสัญลักษณ์ของการเทขายอย่างรุนแรง แท่นี้เนี่ยมีโอกาสลงต่อได้นะครับ อ่าลงมาค่อนข้างแรงสะใจนะครับแรงสะใจเลย อ่า โห เห็นไหมครับทุกคน นี่แหละคือความน่ากลัวของตลาด OTC นะครับ OTC เนี่ยการเบี่ยงของกราฟเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงนะครับมันจะค่อนข้างค่อนข้างแรงวิธีการคือเราต้องหาจุดที่ มีการเข้าซื้อหรือเข้าขายให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าสมมุติว่าเราได้จุดที่ดี นะเราก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราได้จุดที่ไม่ดีเนี่ย เราก็มีโอกาสแพ้จังหวะแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเจอจังหวะนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในตลาด OTC จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวตลาด OTC ไปเลยนะครับ อ่าโอเค ดูตัวอย่างที่สี่นะครับดูตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่เนี่ย เรามาวิเคราะห์กันนะครับเป็น step step เนาะอ่า สังเกตไหมครับว่าอันนี้คืออะไร ตัวนี้เนี่ยนะครับคือกรอบ sideway นะครับคือกรอบ sideway ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นกรอบ sideway เพราะว่าตามสูตรของ เรื่องของเทรนด์แล้วนะครับตรงนี้ ทำ ทำ high เท่ากันนะครับ แล้ว low ลงมาแบบนี้นะครับทำ low เสร็จนะครับแล้วทำ high เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือ sideway แน่นอนนะครับ sideway แน่นอน อ่ะ เราไปดูกันก่อนให้ครับ ผมจะขยับแนวลงมานะครับเพื่อที่จะดูระดับราคาตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ให้มันเห็นแบบแนวชัดเจนนะครับ ผมเตรียมกดขึ้นแล้ว อ่ะ ทุกคนสังเกตไหมครับ ว่าตัวนี้เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เนี่ยเป็น price action นะครับใครที่ ไม่ไม่รู้เรื่องของ price action เนี่ยนะครับอาจจะเข้าพลาดได้นะครับอันนี้เนี่ยคือรูปแบบของ price action อันนึงนะครับใครอยากรู้เนี่ยก็ไปดูตรงหัวข้อของ price action นะครับ อันนี้เนี่ย ผมจะไม่อธิบายนะครับเพราะว่าผมได้พูดไปแล้วนะครับอ่าอันนี้คือรูปแบบของ price action นะครับผมกดเลยนะครับ กราฟจะขึ้นหรือลง ผมไม่สนใจนะครับคือมันคือเราเรากดไปแล้วเนี่ยนะครับเราเราทำอะไรไม่ได้อยู่ละ ถ้าสมมติว่ากราฟมันลงไปเนี่ยนะฮะ เราก็ ดูว่าตำแหน่งของเราเนี่ยได้ดีจำตำแหน่งดีหรือเปล่านะครับได้ตำแหน่งดีหรือเปล่าถ้าได้ตำแหน่งไม่ดีนะครับก็ต้องปล่อยนะครับ อันนี้เนี่ยเราได้ตำแหน่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคถึงมันจะลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยปล่อยมันไปก่อนเพราะว่า OTC กราฟแรงอยู่แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราพยายามยึดตามเทคนิคเราให้ได้มากที่สุดนะครับเราอย่าไปเพี้ยนนะครับเราอย่าเพี้ยน คือถ้าสมมุติว่าเราวิเคราะห์อย่างเป็น step แล้วเนี่ยนะครับแล้วถึงแม้ว่ามันจะแพ้เราก็ได้เกิดการเรียนรู้นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือเราเข้าตามสูตรนะครับเราเข้าตามสูตร เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็ชนะนะครับ ปล่อยมันไปก่อนมันจะมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยปล่อยมันไปก่อนนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างที่ห้านะครับ อ่า ตัวอย่างที่ห้าเนี่ยคล้ายๆกับตัวอย่างที่สี่เลยนะครับตัวอย่างที่สี่เลย คือการดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ ลักษณะของการเทรดตามแนวนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะ ตัวนี้เนี่ยมันมีการพักตัวที่ตำแหน่งของ โซนแรงซื้อนะครับโซนแรงซื้อก็หมายความว่าราคาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับราคาค่อนข้างที่จะต่ำลงลดตัวลงมาละนะครับจากการขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับณตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ลงมา ก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเทรนด์แบบนี้เนี่ยความชันเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงความแรงนะครับ เมื่อมาถึงแนวตัวนี้นะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับรอให้มันพักตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่า ผมดูจังหวะแท่งเทียนนะครับอ่าตรงนี้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ price action อันเดียวกันกับอันก่อนหน้าเลยนะครับ ผมก็กดเข้าไปตามสูตรนะครับตามสูตร นี่เห็นไหม ถ้าเราดูใน time frame ในนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ ขึ้นแรง ลงแรงนะครับ จะเจอบ่อยนะครับในตลาด OTC จะกระชากแบบนี้นะ อ่า ขึ้นไปค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในตลาด OTC แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ยึดหลักของเราเนี่ยนะเข้าตามหลักเข้าตามสูตรนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับเข้าคือเข้านะครับตัดสินใจก็คือ ให้เด็ดขาดไปเลยนะครับถ้าสมมุติว่ามันผิดเงื่อนไขอะไรก็ อย่าเพิ่งเข้านะครับอ่าโอเคออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับออเดอร์นี้ก็ win ไปอ่ามาดูตัวอย่างที่หกนะครับตัวอย่างที่หก เป็นตัวอย่างที่ ค่อนข้างที่จะ อืมพูดยังไงอ่ะ ต้องอธิบายอย่างละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะโอเค มาดูนะครับตัวอย่างที่หกคือตัวอย่างที่ เล่นในกรอบ sideway ที่เป็นกรอบพักตัวขนาดเล็กนะครับซ้อน sideway อีกทีนึงนะ อ่า ผมจะพามาดู ก่อนหน้าก่อนนะครับก่อนหน้าเนี่ยเป็น uptrend แหละขึ้นมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับขึ้นมาค่อนข้างแข็งแรงและตรงนี้เนี่ยเกิดการพักตัวละ ผมคาดการไว้นะครับว่ามันจะต้องขึ้นกลับไปหาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะตามหลักแล้วเนี่ยนะ มันจะเมื่อการพักตัวเนี่ยนะครับมันจะต้องไปก่อตัวเป็น sideway ใช่ไหมครับ ก่อตัวเป็น sideway แต่ทำไมผมถึงวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันอาจจะขึ้นต่อไปนะครับเราดูกรอบตรงนี้ เรามาดูกรอบตรงนี้นะครับ และเราสังเกตดูนะครับว่าพื้นที่ของ แรงซื้อเนี่ยค่อนข้างที่เยอะกว่านะครับ พื้นที่ของแรงซื้อนะครับก็ค่อนข้างที่เยอะนะครับเห็นไหม ผมดูนี่ตรงนี้นะครับ ว่ามันมีการยกขึ้นยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าแท่งนี้เนี่ยสามารถทะลุกรอบตรงนี้ได้นะครับสามารถทะลุกรอบตรงนี้ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงราคาข้างบนนี้นะครับขึ้นไปถึงราคาข้างบนนี้ แล้วก็กลับตัวลงมานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าราคาตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถเอาชนะกรอบนี้ได้มันอาจจะลงมาถึงตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นไซด์เวย์ต่อไปหรืออาจจะกลับตัวลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามันมีโอกาสได้สองแบบนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติทะลุไปก็จะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทะลุนะครับก็กลับลงมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เราต้องดูว่าแท่งนี้จะจบยังไงนะครับ ดูแท่งนี้จะจบยังไงอ่า ผมคาดการไว้ว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่านะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น uptrend นะครับอ่า แท่งนี้นะครับปิดเขียวเต็มแบบนี้ แสดงว่าแรงซื้อเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับแรงซื้อยังเยอะอยู่ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับจากการคาดการณ์ของผม มีโอกาสขึ้นต่อประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็น uptrend นะครับ ต่อไปนะเราดูจังหวะนะครับ ผมจะกดขึ้นเลยนะ โอเคมีการย่อนะครับได้จังหวะย่อก็ ถือว่าดีไปนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าจะขึ้นตามที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าน่าจะขึ้นต่อนะ นะเห็นไหมมีแรงซื้อขึ้นละ นี่เห็นไหม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มีการขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อนะครับ ถ้าเล่นในกรอบไซด์เวย์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับมันจะเสียวๆนิดนึงเนาะ อ่า นี่เห็นไหมครับขึ้นไปแล้ว อ่าเห็นไหมครับออเดอร์นี้เนี่ยก็ขึ้นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับคือจะขึ้นไปหาแนวข้างบนนี้นะครับจะขึ้นไปหาแนวข้างบนนี้ นะแล้วเรามาดูพฤติกรรมของตรงนี้ต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะครับ เนาะโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็อาจจะ ทำความเข้าใจนะครับไม่น่ายากนะกับ บทเรียนนี้นะครับก็คือว่าเป็น เนื้อหาของการเทรดนะครับและเป็นมุมมองของการวิเคราะห์ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงความรู้เพียงความรู้เดียวในการเทรดนะครับผมต้องดูกันหลายๆอย่างในการ เทรดเนี่ยผสมกันไปหมดนะครับซึ่งมันอาจจะยากสำหรับมือใหม่นะครับที่เขายังมีความรู้ไม่เพียงพอนะครับก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะครับพยายามหาความรู้จากหลายๆแหล่งนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับ YouTube เนี่ยมี มีบทเรียนเนี่ยในการเทรดเนี่ยให้เรียนฟรีนะครับก็สามารถไปหาความรู้กันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ